ชาติเปิดไม่ตรงกับไทยใช่ไหมใช่
กินด้วย ได้เป็นจังเลย
ใช่เพราะอันนั้นมันมีไส้ไง
อืม
ผ่าหรือธรรมชาติคะผ่าค่ะทุกคนเพราะว่าท้องแรกผ่าไปแล้ว ท้องสองก็เลยต้องผ่าจ้า เขาบอกยูจินน่ารักมากเลยนะ
ไอ้มีไฟมีเจ้าน้ำใหม่
เอ้ยเอามาจากไหนอะคะ
แล้วที่มีซื้อมาให้
นาที่ซื้อมาจากสิงคโปร์เลยเหรอ สิงคโปร์เหรอ อ้ายน่ารักจังเลย เจ็บไหมคะผ่าตอนผ่าไม่เจ็บค่ะมาเจ็บตอนรักษาแผลนิดนึงแต่ก็ขอยาจากหมอได้ค่ะ แต่แต่ก็เจ็บนะ พี่เจนน่ารักมากขอบคุณค่ะ อืม กินแบบมีคนใต้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อืม
อืม
เขาบอกว่าน้องยูจินน่ารักมากเลย อะไรอ่ะ วาย วาย อืม ยูจินพูดใต้ได้ไหมคะ
แม่ดูนะ
อืม
บ๊อบบี้
พี่บีมันบังแสงเลย โอเคค่ะ ก่อนเปิดเทอมมี plan เที่ยวไหมไม่มีค่ะเพราะว่า คลอดลูกเพิ่งเสร็จ แล้ว ร่างกาย <laughs> น้องยังน้องเบบียังไม่ถึงเดือนเลยค่ะตอนยูจินเปิดเทอม อืม ยูจินกินขนมปังค่ะ มีสตรอเบอรี่ด้วย ได้ไหมคะ สวัสดีทุกคนเลยนะ
แม่ขออยากแต่งหน้า
เอาเลยเหรอคะ เอาเลยเหรอคะ
ก็ไปล้างหน้าอาบน้ำ
อ๋อ ก็คือแต่ง
แล้วก็แต่งแต่งแต่งให้มันได้สวยสวย
แต่งแต่งก่อนแล้วก็ไปอาบน้ำใช่ไหมคะ หรือว่าอาบน้ำก่อน
เออแต่งก่อน
โอเคค่ะ เราจะมาแต่งหน้าก่อนนะคะ
นี่แม่มาแต่งหน้ากันเถอะ
ได้ค่ะ
แม่คะแกะเองกันนั้นน่ารักมากมีสีฟ้าด้วย
อืม
แม่คะ
อืม พี่แนน แกะให้น้องหน่อยเร็ว
แม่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 ขายงานน่ากลัวนะแม่หาไม่ใส่งานน่ากลัวนะแม่ใส่งานน่ากลัวเลย
แม่ทำอะไรนะ
แม่ใส่งานน่ากลัวไง
น่ากลัว แม่ไม่น่ากลัวหรอกเนี่ยหรอพูดท่าถ่ายรูปอะค่ะ ไปเลยเหรอ แม่ค้าตัวน้อย ไม่รู้นะ ไม่เข้าใจกัน
ไป
อืม
แซวฉันเนาะ
อืม ไม่รู้นะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวอืม
อืม
แม่หามันแกะไม่ได้เลย
ได้ได้เปิดเรื่องแกะให้
ไล่เลยไล่เลยที่ว่าเหมือนมีมือนั่นแหละบูบูค่ะค่ะ
อันนี้ช่างกล้องวงจรปิดเหรอ
ใช่ค่ะ
หลังบ้านต่อเติม
เหลือนิดเดียวแล้ว
หลังบ้านต่อเติม
ค่ะหลังบ้าน
แล้วก็
แม่คะแม่ทำนิ้วให้
อะเสร็จระแนง
แล้วก็ข้างหน้าคือชาร์จไฟ
เป็น แม่แม่ทำนิ้วไม่ดีเลย
ค่ะแล้วก็ข้างบนคือห้องอยู่ยู
ซ่อม
เดินปลั๊ก
โอ้หลายจริงวะ
จะได้เสร็จก่อนขึ้นบ้านใหม่
อืม
ได้แล้ว
เดี๋ยวตอนหลังคลอดนะคะ เจนนี่น่าจะต้องแบบพักขายของสักอาทิตย์หนึ่ง
แกดีด้วยค่ะ
ได้ค่ะอันนี้ด้วยไหมคะ
เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครอยากซื้อของร้านเจนนี่ให้ซื้อช่วงนี้ได้เลย เพราะหลังคลอดหมามีน่าจะต้องพัก รักษาตัว จากการผ่าตัดนะจ๊ะสักอาทิตย์หนึ่งใช่ไหม
อย่า
อาทิตย์เดียวเอง
อย่า
แม่คะ
อย่า
ออมเลย
อย่าให้เราคืนนั้นหนังไรก็ได้
อืม
สรุปไลฟ์ตั้งแต่คืนแรก
โอ้ยอันนี้น่ารักมากค่ะ
ใช้ปลั๊กได้ไหมเขาแบ่งไว้ใช้
อันนี้แบบติดไปกันอยู่ค่ะ
ใช่ถอดดีกว่า
เดี๋ยวพอจะใช้เพราะว่าอันนี้มันหาไม่เจอ
แม่
อ๋อ
อืมไปจองคุณแม่ดู
ใช่มันมีแต่แบบ
แม่
มีบอสอยู่ไม่มี มีปะ
เดะ
ซื้อที่หาดใหญ่
แม่ทำ แม่
แต่โรบินสันน่าจะมี
เออเออใช่
ทำยังไงคะ
มันอยู่ชั้นนี้แต่ว่ามันหนักอยู่
ตึงก็
อันนี้อันนี้อันนี้
อ้าย
โทรศัพท์ใครครับพี่
ของซื้อได้
เออ
อ๋อนี่ก็น่ารักมากค่ะเป็นหัวใจ
มามา
พูดดีๆลูก
มาค่ะ
แล้วสีฟ้าล่ะน้องแต่งอ่ะ อืม มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมา ทุกคนเอาอะไรดีองุ่นกดหนึ่งน้ำหอมกดสอง สัก ร้อยบ้านดีกว่า องุ่นกดหนึ่งน้ำหอมกดสอง โอ้ยมีแต่คนกดสองอ่ะงั้นเรามาขายน้ำหอมกัน
แม่คะมันคืออันนี้
อืม น่ารักมาก เราก็ต้องใส่นิ้วลงไปในนี้
อืม
เอาไว้ อ่าแล้วก็ทำอย่างนี้ เราต้องจิ้มอย่างนี้ตึกแล้วก็ตึกตึกตึก เช็ดมือก่อน อันนี้ไม่ใช่ตรงนี้เป็นสีฟ้าอยู่ โอเค ใส่นิ้วเข้าไป แล้วก็จิ้ม ตึ๊ก
มันเป็นหัวใจอ่ะ
ใช่ อ่า เดี๋ยวเจนนี่นะคะ จะขึ้นโปรน้ำหอมให้นะคะ ทุกคน สักร้อยบ้านเนาะเช้าเช้า ช่วงนี้ไม่อยากหักโหมมากด้วยค่ะ
<laughs>
อืม อย่าเพิ่งยืนยันนะ เดี๋ยวเจนนี่ขอดูราคาที่เราขายปัจจุบันก่อน อย่าเพิ่งยืนยัน น้ำหอมเดี๋ยวจะให้สองกลิ่นเลยให้หนึ่งแถมหนึ่งเลยค่ะไลน์นี้ ปกติขวดหนึ่งก็คือสามร้อยเก้าสิบ ใช่ไหม เดี๋ยววันนี้จะให้สองขวด ตึ๊ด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  ตอนนี้ขึ้นสามร้อยเก้าสิบใช่ไหม ตอนนี้ขึ้นสามร้อยเก้าสิบ วันนี้ขายแบบรวดเร็วเลยนะ แบบว่าไวๆเลย เพราะว่าหลังคลอดเนี่ย เดี๋ยวทุกคนจะไม่ได้ซื้อสักพักหนึ่ง เจนนี่จะลดให้เหลือ
แต่แก้มแต่งหน้ามา แม่ แต่งหน้าปิดตา
อ่ะ ดูราคาเลยค่ะ
พูดไปด้วยก็แต่งไปด้วย
ได้ค่ะ อ่ะ ดูราคาตอนนี้เลย ทำราคาให้ใหม่แล้ว
แต่นี่หนุ่ม
ใครทันคนนั้นได้นะ ร้อยบ้านเท่านั้น เอาไปสองขวดเลย
พี่ให้จ้า
จ้าพี่
โดนตามหน่อยนะคะ
อ๋อ โดนตานิดหน่อยนะคะ ได้ค่ะ
ลูกค้าดู มีเสียบตานะ
ต้องยาต้องไม่โดนตานะลูก
ใช่ค่ะ มาเปิดอ้าปากให้นาทีหน่อยค่ะ
โอเคพี่ อ่ะ อ่ะหนึ่งร้อยบ้านนะคะ ใครทานเอาไปเลย ได้สองขวดสองสีสองกลิ่นเลย วันนี้ทั้งกลิ่นเจนนี่ลิลลี่เลยจ้า ได้ชื่อเบบีแล้ว ชื่อจาย่า อุ๊ย มีคนกดให้ไว้หนึ่งร้อยบ้านนะคะ ได้สองขวดไม่ผิด
จ้าพี่ ไหนอ่ะ
เหลือยี่สิบเซตแล้ว
โอ้ เยอะมาก
สิบเซตสุดท้ายนะ
ถ้าถึงหน้าเสร็จแล้วบอกกับผมไม่รู้นะขนมยิ้มค่ะ ขอบคุณค่ารออยู่
ค่ะ
ไปให้ป๊าป๊าดูนะคะ
ค่ะ
ว่าไปจะตรงแค่ไหน
อืม โอเคค่ะ
แล้วก็ที่ไปช่างไปช่วยไม่เป็นไร
ค่ะ
ทางการมี มดเดินเดินเต็มไปหมดแล้วบาบาตั้งใบลาบาอยู่แน่เลย
อืม
เฮ้ยมดมาหาอยู่เยอะ มดน่าจะอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดพี่ มดดังไปตรงนั้นแล้ว ใช่ค่ะมีมดมา ขึ้นมากับอายุแล้วมีภาพบูอยู่เนี่ย มาแล้ว
อุ้ยหมดแล้วขอบคุณค่ะ แม่เติมน้ำหอมสักห้าสิบบ้านได้ไหม
ได้
นะ ขายด้วยคุยด้วยแต่งด้วย
ไม่ได้
อ่าเติม
มา
อืม
อะ อะ อะ
ห้าสิบบ้านแล้วไปองุ่นเลย รอบนี้ถ้าไม่ทันไม่ได้แล้วนะ พี่ขออีกห้าสิบบ้านแล้วไปองุ่นเลย
มา มา
เอาเลยค่ะ
ขอขอหน่อยนะคะ
ค่ะ
ติดตามหน่อยนะคะ
ช่างแปรงฟันหรือยังคะ
แปรงแล้วค่ะที่เมื่อเช้า
ยังค่ะ
ที่เมื่อกี้พี่ช่างแปรงแล้ว
โอเค อ่าเติมแล้วเหลืออีกสามสิบเซตนะ
ยังไม่เสร็จเลยนะ มาแต่แม่ให้ทำอีกนิดหนึ่งนะคะ มา
ช่างขา ช่าง วันนี้แต่งสีอะไรคะ
แต่งสีฟ้าค่ะ ก็จะเป็นชาดีฟ
อืม
น่ารัก ที่เหมาะ
เป็นสติทเหรอคะช่าง
อ่าค่ะก็เป็นชาติจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
มันก็ฟ้าหลงใส่พี่
อันนี้อาจจะต้องเปิดยูจินบิวตี้แล้ว
อืม โอเคค่ะ อ่ะทุกคนได้อีกยี่สิบเซตนะคะ น้ำหอมได้สองกลิ่นเลยนะคะ ใครอยากแต่งหน้ากับช่างยูจินก็ติดต่อได้นะคะ แต่ว่าช่างอาจจะวีนนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่างเป็นคนค่อนข้างซีเรียสเวลาแต่งหน้าช่างไม่ชอบให้ให้พูดคุย เพราะ
อืม
ราคาแต่ง
นั่งนั่งนิ่งๆค่ะ
ราคาแต่งหน้าเท่าไหร่คะ
สองร้อยสิบบาท
สองร้อยสิบบาททั้งปีเลยปีนี้ ไม่ขึ้นราคาเลยเหรอคะ
ไม่ขึ้นราคาค่ะ
อ่าน้ำหอมเหลือสิบเซตแล้ว
ไว้
น้ำหอมสิบเซตค่ะ
ยาวค่ะนั่งนิ่งๆ
ค่ะ
ว้าว หันหน้านิดหน่อย
พี่ช่าง
นะ
หนูอยากขายของด้วย
ไม่ได้
หนูจะเอาเงินไหนล่ะ
เอาไปทำงานที่ทหารบินได้เลย
พี่ย่างแต่งบ้านแนนไหม
ไม่ ฮะ
น้ำหอมกำลังจะหมดนะคะ โปรนี้นะ อีก
ฮะ
สิบเซต
อืม
คุยกับพี่ช่างนั่นแหละอีกสิบเซต เข้าใจไหมคะ
พี่ช่างหนูได้จากไหน
เหมือน
ไม่เห็น
โอ้ ทำไมหน้าสวยอย่างนี้ล่ะ
อืม เอาไปรู้เลยใช่ค่ะ ได้เลย
เป็นรูเป็นรูหูลูกแม่ไม่ได้ใส่ตุ้มหู
จริงๆ
อ่าน้ำหอมหกเซตสุดท้าย ขอบคุณทุกออเดอร์นะ
อันนี้ตาจะเป็นติดค่ะ
น้ำหอมหก
มา
หกเซตแล้วลูก
อยู่นิ่งๆ
โอเคค่ะ หมูเกะกะพี่ไม่ได้ติดตามแล้วอะค่ะ มันสามปีแล้วลูก
อันนี้มาเปิดสองอย่าง
นะคะอ่าน้ำหอมเนาะ ขอบคุณทุกออเดอร์เลยนะคะ ปึ้งมากวันนี้ตะกร้าฮอตแตกแตนมากเลย ใครกดทันโปรไปนะคะยินดีด้วย
ตรงนี้เขาจะเป็นสีฟ้าเข้มค่ะ เวลาออกไปไหนเพื่อนก็ไม่หัวเราะค่ะ
อ๋อ
แป๊บนึงพี่จ้า
ขอเอาตะกร้าลงเลยนะ
เฮ้ย
เอาลงแล้วค่ะ เอาตะกร้าลงละ โอเค
ให้มันมาสีต่างๆ เธอเยอะแต่งหน้าแม่อยู่ ตรง หาเส้น ยังหันยังไม่ได้นะคะเพิ่งดิดนิดนึงก็เสร็จแล้ว แต่พี่ช่างทำไมมา
แล้วหนูพูดได้ไหมคะ
ไม่ได้พี่ช่างแต่งยังแต่งยังไม่เสร็จเลย เพราะจะมีมดอยู่ตรงนั้นพ่ออยู่ตรงนั้น เราต้องเข้าไปดีๆนะ มดอะมันจะอยู่ในเช่นนั้นอะ มันเราเราเข้าไปไม่ได้
สีฟ้ามันจะสวยเหรอคะพี่
สีฟ้ามันออกไปไหนก็ก็เพื่อนก็หัวละ
อ้าวแล้วเพื่อนจะไม่หัวเราะหนูเหรอคะ
ไม่ใช่
แล้วมันสวยไหม
เพื่อนสวยไหม
สวยมาก
เห็นไหมพี่บอกว่าพี่พี่ช่างบอกแล้วว่าเพื่อนไม่หัวเราะที่สวนเพื่อนไม่หัวเราะนะ
ใช่ แบบนี้
ไม่เข้าใจ
ไหน
โอ้อีกข้างก็เป็นสีชมพูใช่ไหมคะ
ไม่สนใจแต่งเพื่อนพี่บ้างเหรอคะป้าแนนนะคะ
เราจะต่อแถวก่อนนะ
อ่าต่อแถวนะคะป้าแนน
อันนี้ อืม อืม เดี๋ยวก็ลงไปแล้วไง นี่มันอ่ะ มันจะตุ่งแต่งอ่ะมันต่องแต่งแล้วมันก็ มันจะเป็น
พี่
หืม
เพื่อนจะหัวเราะหนูไหมอ่ะ
อ่ะเพื่อนสวยไหม
สวยมากค่ะไม่ไม่ไม่หัวเราะค่ะ
อืม อืม
แล้วพี่หัวเราะหนูไหม
อืม อืมสวย
ไหนพี่ดูสิพี่ดูพี่ดูหัวเราะไหม
สวยอ่ะ
อืม
อืมแต่พี่อย่าบัง
ไม่พอด้วย แต่งหน้าไม่พอ
ให้ดูไม่อยากหัวเราะนะมันตะมันแต่ว่าไม่หัวเราะมันตลกมาก
แล้วตกลงหัวเราะไหม
ไม่ต้อง อืม
ไม่ให้ดูด้วย
ไม่ดู
พี่ในไลฟ์เขาอยากเห็น
อืม แต่พี่แต่งหน้าให้นะคะหันหน้ามาตรงนี้หน่อย
ขอแต่งหน้าเป็นอวตารแป๊บหนึ่งนะฮะ
อีกข้างยังไม่มีแจง
แต่ว่าคอนเฟิร์มใช่ค่ะอาจารย์ อือฮึ
พี่
หืม
ถ้าหนูไปโรบินสันแบบนี้เพื่อนจะหัวเราะไหม
ตัวมีสองก็ไม่ปวดแล้วดอก แล้วเราก็อาบน้ำเช็ดอาบน้ำตรงนั้นแป๊บเดียวก็เพื่อนไม่หัวเราะแล้วขับมาแต่งใหม่แล้วก็เพื่อนไม่หัวเราะ
แล้วป๊าป๊าจะหัวเราะไหมคะ
ป๊าป๊าไม่หัวเราะค่ะ
พี่ช่างตั้งใจมากเลยเหรอ
ไปไปไปให้ป๊าป๊าดูไป
ป๊าป๊าหลับอยู่ค่ะ
ไม่ใช่ป๊าป๊าอยู่ตรงนั้น
ไม่ใช่ป๊าป๊าหลับอยู่ข้างบน
อ่ะ นั้นแม่ให้เพื่อนดูมีสถานการณ์เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนมา
อ่ะพี่ช่างลองตั้งใจดูซิว่าพี่ช่างหัวเราะไหมอ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้ไม่สวย
สวย จริงนะ ตั้งใจดูหรือยัง อ่ะไหนลองตั้งใจดูก่อน
อืมสวย
สวย
มันจะเป็นเข้มเข้มนั้นอ่ะ
อืม
มันจะเป็นเข้มเข้มอ่อยๆอ่ะ
อืม ใครที่จะแต่งนะคะ สองร้อยสิบบาท
อ๋อ ได้ได้ค่ะเข้ามาไม่พอดี
คิ้วแต่คิ้วคิ้วคิ้ว
แล้วถ้านารี่แต่งแบบนี้เพื่อนจะหัวเราะนารี่ไหมคะ
อืมหัวเราะ
ไม่กลัวเพื่อนหัวเราะอ่ะ
เพื่อน
ไม่หัวเราะค่ะสวยมาก
ไม่ปกติอะจะจ้างละสามหมื่นใช่ไหมแต่ว่าเบียร์ที่สองก็ให้สามหมื่นเป็นไม่เป็นไรเพราะว่า ก็
อืม
มันจะเต็มหน้าแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็
ช่างต้องมาทางนี้อีก
อืม
อ่าเอาไปช่างเดินไปทางโน้น
ช่างแต่เห็นไหม
เออตกใจค่ะ ไปแล้ว ไปนั่นค่ะ วันนี้สวยมากไปนั่นค่ะ วัน
วันนี้ขอบคุณค่ะ
จะยังให้แต่งไว้ก่อนนะ
แต่งตัวเองไปก่อนเหรอคะ
แต่งเองเหรอคะ
ค่ะ
ต้องต้องแต่งเพิ่มเหรอคะ
ไม่เห็น
บิวออะไร
อ๋อ เดี๋ยวระหว่างรอช่างนะคะ เดี๋ยวเราจะลดราคาองุ่นให้
เย้
โยโย่อยากกิน
ร้อยบ้าน
โยโย่อยากให้ย่างอยากกินหมูดูทีวีไปด้วยอ่ะ
อ๋อ พี่ช่างอยากกินเน้นๆดูทีวีไปด้วยค่ะ ป้าแนน
แอปเปิ้ล
แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยเหรอ พี่ช่างแล้วจะทิ้งงานอย่างนี้เลยเหรอ พี่ช่าง พี่ช่างคะ พี่บี ขอองุ่นสามสิบซอง
อันหนึ่งอับสองอันนองก็ติด
สองร้อยสิบบาทเขาถามว่าต่อรองราคาได้ไหม
แม่คะ โอ้ยอยากแม่ไปกินเครื่องสำอางมันจะหมดอย่าง
ค่ะ
อืมได้
นี้แล้วอ่ะ
อ่ะมานั่งตรงนี้
แม่รู้จัก